สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอประเด็นที่มีคนต่างชาติตั้งคำถามว่าที่ไหนในประเทศไทยที่สะดวกสบายที่สุดสำหรับฝรั่งที่มาอยู่ในประเทศไทย ซึ่งเจ้าของกระทู้ได้กล่าวว่าเคยอาศัยอยู่ในมาเลเซียมาหลายปีแล้ว ฉันต้องการที่ไหนสักแห่งที่มีอากาศบริสุทธิ์ตลอดทั้งปี มีโครงสร้างพื้นฐานที่ดี มี Airport Link ที่ดี อยู่ใกล้ทะเล เนื่องจากชายหาดและเกาะต่างๆ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเกี่ยวกับเขตร้อน มีภูเขาและป่าไม้มากกว่านาข้าวที่ไม่มีที่สิ้นสุด ตอนนี้ฉันเลือกภูเก็ตแล้ว ฉันไม่สามารถนึกถึงที่อื่นที่เหมาะกับความต้องการของฉันได้ ใครก็ตามที่คิดว่าที่ไหนสักแห่งในประเทศไทยจะตอบสนองความต้องการของฉันได้ดีกว่านี้ โปรดระบุเหตุผลที่คุณชอบเป็นการส่วนตัว เรามาลองฟังคอมเมนต์ของคนที่เข้ามาตอบกันดูนะคะ ว่าแต่ละคนจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับประเด็นนี้ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกค่ะ ภูเก็ตเหมาะกับความต้องการของคุณ แต่มีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ส่วนสมุยจะเล็กกว่าภูเก็ตและมีนักท่องเที่ยวน้อยกว่า แต่คุณต้องประนีประนอมกับการเข้าถึงบางสิ่งบางอย่างและบางสิ่งที่ต้องทำ โดยส่วนตัวแล้วฉันชอบสมุยมากกว่าภูเก็ต เพราะฉันไม่ชอบพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์ต่อมา ให้มาดูที่กระบี่ คุณอาจจะชอบ เจ้าของกระทู้ตอบกลับว่า ทั้งเมืองกระบี่และที่อ่าวนาง ฉันยังไม่เคยไป เป็นรายชื่อของสถานที่ที่อยู่ในรายการเยือนในวันหยุดยาวของฉัน คอมเมนต์ต่อมา เป็นคำถามที่น่าสนใจ ฉันเลือกสมุย เหตุผลที่ฉันเลือกสมุยก็คือ เป็นเกาะที่ค่อนข้างห่างไกล ฉันชอบคลุกคลีกับคนไทยในท้องถิ่นมากกว่านักท่องเที่ยว แต่มีห้างเซ็นทรัล สมุย ฉันไม่คิดว่ามันจะมีประวัติศาสตร์ใดๆ ส่วนภูเก็ตมีประวัติศาสตร์ของช่องแคบมะละกาและอาคารเก่าแก่ของตะวันตกที่สวยงามมากมาย สมุยเป็นอันดับ2ในสถานที่โปรดของฉัน คอมเมนต์ต่อมา ฉันขอแนะนำอำเภอทุ่งสง ซึ่งอยู่ตอนกลางของภาคใต้ และอยู่ตอนกลางระหว่างภูเก็ตและสมุย แล้วใกล้กับภูเขาที่สูงที่สุดในภาคใต้คือเขาหลวง ซึ่งถือว่ามีออกซิเจนที่ดีที่สุดในประเทศไทย จากทุ่งสงใช้เวลาขับรถไปยังชายฝั่งตะวันออกที่นครศรีธรรมราช ภายใน1ชั่วโมง และภายใน2ชั่วโมงถึงชายหาดกระบี่ ตัวเมืองทุ่งสงเองก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกสบายทั้งหมด รวมถึงที่ตัวเมืองนครศรีธรรมราชก็เช่นกัน แต่นี่ไม่ใช่พื้นที่ท่องเที่ยว ฉันใช้เวลา3เดือนที่ทุ่งสง แต่ฉันคิดว่าน่าสนใจที่ทะเลทั้งสองฝั่งอยู่ใกล้แค่เอื้อม คอมเมนต์ต่อมา ภูเก็ตและพัทยาเป็นเพียงสองแห่งที่อยู่ในใจของฉัน ภูเก็ตมีชายหาดที่ดีกว่า แต่พัทยาถูกกว่า คอมเมนต์ต่อมา ฉันยังคิดว่าหัวหินเป็นเมืองที่น่าอยู่ แม้ว่าฉันจะจากไปนานกว่า 10 ปีแล้ว แต่ก็อยู่ที่นั่นมา 7 ปี มันดีมากในวันนั้น มีชายหาดใกล้กับกรุงเทพ และตอนนี้มีการสร้างโครงสร้างพื้นฐานเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์ต่อมา แม้ว่าภาคใต้จะมีทิวทัศน์และชายหาดที่ไม่เหมือนใคร ฉันเคยอาศัยอยู่ที่สมุย อ่าวนาง และภูเก็ต ปัญหาหนึ่งคือฝน สมุยปี 2548 เราถูกน้ำท่วมเกือบ 3 เดือน กระบี่ฝนตกเกือบทุกวัน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงตุลาคม และภูเก็ตแน่นอนว่าค่าใช้จ่ายจะแพงกว่าที่อื่น หัวหินเป็นตัวเลือกที่ดี ใช้เวลา 2 ชั่วโมงจากกรุงเทพ มีชายหาดที่ดีอยู่ห่างออกไปทางใต้เพียงเล็กน้อย มีห้างสรรพสินค้าแต่การจราจรในช่วงสุดสัปดาห์อาจทำให้น่าเบื่อ พัทยาเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยม ข้อเสียคือชายหาดมีไม่มากนัก มีแหล่งช้อปปิ้ง ร้านอาหาร สถานที่ท่องเที่ยวและซูเปอร์มาร์เก็ต มีชาวต่างชาติมากมาย ถ้าหากคุณชอบปั่นจักรยาน พัทยามีเส้นทางที่ดีเยี่ยมสำหรับปั่นจักรยานโดยเฉพาะ โดยปกติแล้วจะมีสภาพอากาศดี โดยมีฤดูฝนสั้นๆ ฉันแนะนำให้ไปลองเยี่ยมชมแต่ละพื้นที่เป็นเวลาอย่างน้อย 2-3 สัปดาห์เพื่อเป็นการตัดสินใจ คอมเมนต์ต่อมา มันขึ้นอยู่กับว่าใครชอบอะไร ฉันไม่ใช่คนชอบชายหาด ฉันค่อนข้างชอบที่ที่ฉันอยู่ คือเชียงราย สบายๆกว่าเชียงใหม่ ข้อเสียเพียงอย่างเดียวคืออากาศมีมลพิษ เป็นเวลา 2 เดือน ในขณะที่ชาวบ้านเผาไร่ประจำปี นี่เป็นการทำลายปอดของพวกเขาเอง เครื่องฟอกอากาศ 2 เครื่อง ในคอนโดของฉันมันกำลังจะประท้วง คอมเมนต์ต่อมา ฉันขอแนะนำเขาหลัก อยู่ไม่ไกลจากสนามบินภูเก็ต มีชายหาดและภูเขาอยู่ข้างหลัง แม้ว่าจะเงียบไปหน่อยในช่วงนอกฤดูท่องเที่ยว คอมเมนต์ต่อมา ฉันอาศัยอยู่ในภูเก็ตเหนือและอ่าวนางมาหลายปี ปัญหาที่พบกับอ่าวนาง คือระดับความชื้นสูงกว่าภูเก็ตมาก เมฆฝนจากทะเลอันดามันพัดผ่านภูเก็ตได้อย่างสบายๆ ไม่มีเนินภูเขาที่สูงมากนัก แล้วก็หยุดที่ภูเขาสูงด้านหลังกระบี่ ภูเก็ตมีอากาศที่ดีกว่ามาก และลมทะเลที่เย็น แต่บางครั้งอากาศถูกรบกวนจากการเผาป่าในอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมา คอมเมนต์นี้ไม่ทราบว่าเป็นคนเวียดนามหรือเปล่านะคะ แต่ใช้ชื่อตอบเป็นภาษาอังกฤษ คอมเมนต์ว่า นาตรังเวียดนาม มีชายหาดชั้นหนึ่ง มีภูเขาเป็นพื้นหลัง ส่วนคนไทยสกปรก คอมเมนต์ต่อมา คอมเมนต์นี้ตอบกลับคอมเมนต์ก่อนหน้านี้ว่า ไทยไม่ได้ไปยึดเวียดนาม ให้คุณไปเดินเล่นในพื้นที่ของคุณ แล้วแจ้งให้เราทราบว่าที่นั่นเป็นอย่างไรบ้าง ฉันพบว่าแม้แต่คนไทยที่แย่ก็ยังสะอาดกว่าคนเวียดนามของคุณอีก คอมเมนต์ต่อมา อาจจะลองแถวชะอำ หัวหิน ประจวบก็ได้ ไปลองดู คอมเมนต์ต่อมา หากคุณกำลังจะอาศัยอยู่ในภูเก็ต ฉันแนะนำหาดราไวย์ อยู่ทางตอนใต้ของเกาะ ล้อมรอบไปด้วยมหาสมุทร จากหาดราไวย์คุณสามารถไปยังเกาะต่างๆมากมาย มีฝรั่งที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ ดังนั้นจึงมีบาร์อยู่ 2-3 แห่ง และร้านอาหารดีๆบางแห่ง ในวันอาทิตย์ หาดราไวย์เป็นที่นิยมของคนไทย ทั้งบริเวณริมชายหาดและตลาดอาหารทะเล คอมเมนต์ต่อมา สำหรับฉันเป็นเกาะลันตา หรือเกาะที่คล้ายกัน การว่ายน้ำในตอนเช้าจะทำให้คุณตื่นและฟิตอยู่เสมอ จะมีอะไรดีไปกว่าอาหารเช้าที่ชายหาดแสนสวย แต่เราทุกคนชอบสิ่งที่แตกต่างกัน และบางคนอาจจะสบายกว่าในภาคเหนือ คอมเมนต์ต่อมา ฉันสวนทางกับกระแสของคนอื่นที่ตอบมา ฉันเคยอยู่หรือเที่ยวมาเป็นระยะระยะ ทั้งพัทยา โคราช ชัยภูมิ ภูเก็ต เกาะช้าง ชะอำ หัวหิน เชียงใหม่ แต่กรุงเทพเหมาะสำหรับฉัน คอมเมนต์ต่อมา ตอบกลับคอมเมนต์ก่อนหน้านี้ค่ะ ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมใครๆก็อยากอยู่ในมหานครขนาดใหญ่ แต่ยอมรับว่านั่นคือสิ่งที่บางคนชอบ คอมเมนต์ต่อมา สถานที่เดียวที่เหมาะกับคุณจริงๆก็คือภูเก็ตหรือพัทยา ทั้งสองมีโรงพยาบาลเอกชนที่ดี และมีเที่ยวบินระหว่างประเทศโดยตรงจากสนามบิน พัทยา ใกล้กับกรุงเทพพอสมควร มีศูนย์การค้าทันสมัยขนาดใหญ่ ชายหาดและกิจกรรมให้ทำมากมาย ภูเก็ตเป็นผู้นำด้านคุณภาพอากาศและน้ำในมหาสมุทรอินเดียดีกว่าทุกที่เสมอ คุณไม่จำเป็นต้องตั้งถิ่นฐานในเมืองท่องเที่ยวริมชายหาด เว้นแต่นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการ คอมเมนต์ต่อมา หนองคาย มองข้ามแม่น้ำโขงไปยังประเทศลาว มีอากาศบริสุทธิ์ ผู้คนที่เป็นมิตร และที่สำคัญที่สุดคือข้าวของต่างๆราคาถูก คอมเมนต์ต่อมา จะว่าไปแล้วหัวหิน โดยเฉพาะทางใต้ของหัวหิน น่าจะเป็นหนึ่งในสถานที่ที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทย โดยรวมความชื้นต่ำกว่าภูเก็ต กระบี่ สมุย อากาศบริสุทธิ์ดีมากตลอดทั้งปี โดยไม่มีหมอกควันจากการเผาพืชเหมือนภาคเหนือและไม่มีอุตสาหกรรมหนัก อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 20 องศาเซลเซียส สูงสุดที่ประมาณ 36 องศาเซลเซียส โดยมีฤดูการท่องเที่ยวยาวนานกว่าทางใต้มาก หากคุณเป็นนักกอล์ฟ ก็มีสนามกอล์ฟที่ยอดเยี่ยม โรงพยาบาลบริการดีมาก ทั้งโรงพยาบาลรัฐบาลและเอกชน มีชายหาดที่น่ารักอยู่ทางใต้ของหัวหิน ห่างจากบ้านของฉันเพียงไม่กี่นาที และมีร้านอาหารดีๆมากมายทุกประเภทและทุกช่วงเวลา มีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ รวมถึงสนามบินที่จะทำการขยายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า คอมเมนต์ต่อมา พัทยามีทุกอย่างที่จอมเทียน ส่วนภูเก็ตมีการกำหนดราคาที่แพงมาก ตัวอย่างที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในภูเก็ต กาแฟเย็น 2 แก้ว และคุกกี้ 1 อัน ราคา 550 บาท ซึ่งเป็นราคาที่โหดมาก คอมเมนต์ต่อมา ในความเห็นของฉันสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับฝรั่งก็คือที่ภูเขาสูง ในประเทศไทยจะมีอุณหภูมิสูงและความชื้นสูงเกือบตลอดทั้งปี คอมเมนต์ต่อมาที่พัทยาฉันคิดว่าอากาศค่อนข้างสะอาดตลอดทั้งปี ตราบใดที่ไม่ได้ขับรถในใจกลางเมือง ให้อยู่ใกล้กับชายหาด เช่น บริเวณจอมเทียน ซึ่งแน่นอนว่าใจกลางเมืองการจราจรแย่มาก ข้อดีอีกอย่างของหัวหินและพัทยาเมื่อเทียบกับภูเก็ตก็คือมีความเสี่ยงจากคลื่นยักษ์น้อยกว่า ฉันเคยไปหัวหินมาแล้วครั้งหนึ่ง และฉันชอบที่นั่น ฉันเดาว่ามันไม่ใช่เมืองแห่งปาร์ตี้ หัวหินสำหรับฉันดูสะอาดและเป็นระเบียบดีกว่า ฉันจำได้ว่าเห็นทางเท้าที่กว้างในสไตล์ยุโรป ซึ่งดีสำหรับการเดินรอบเมือง เมืองนี้ดูสะอาดกว่าเมื่อเทียบกับพัทยา ในอนาคตฉันวางแผนจะซื้อคอนโดที่หัวหิน คอมเมนต์ต่อมา ภูเก็ตมีคนรัสเซียน้อยกว่าพัทยา แต่ตอนนี้น้อยทั้งสองแห่ง สมุยมีอากาศดี อากาศเย็น และลมแรงเมื่ออยู่ในฤดูพายุ ฉันชอบอากาศแบบนั้น และการตกแต่งภายในที่งดงาม ห่างจากถนนวงแหวน คุณสามารถซื้อบ้านบนเนินเขาแห่งหนึ่ง ได้มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม สมุยมีการพัฒนาน้อยกว่าภูเก็ต และถ้าคุณต้องการความเงียบสงบ เกาะพะงันก็น่าทึ่ง สวยงาม ข้อได้เปรียบมากที่สุดของภูเก็ตก็คือ สามารถบินไปทุกที่อย่างสมเหตุสมผล การที่บางกอกแอร์ผูกขาดการบินที่สมุยนั้น เป็นสิ่งที่เลวร้ายและน่ารังเกียจ ข้อดีประการที่2ของภูเก็ตก็คือ อันดามัน มันเป็นสิ่งที่สวยงาม อาหารทะเลดีกว่า น้ำลึกและสะอาดกว่ามาก เป็นการดำน้ำที่ดีที่สุดในประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมา ราคาข้าวของต่างๆในภูเก็ตมีราคาแพงอย่างไม่น่าเชื่อ พัทยามีทุกอย่างไม่จำเป็นต้องไปอาศัยอยู่ท่ามกลางสถานบันเทิงยามค่ำคืนที่มีเสียงดัง อาจจะไปอยู่ที่จอมเทียนหรือนาเกลือ ชาวต่างชาติก็ชอบแถวนั้น คอมเมนต์ต่อมา สิ่งที่ฉันต้องการคืออากาศบริสุทธิ์ แต่มักจะเป็นที่ภูเขา สามารถพบภูเขาได้ทั้งภาคเหนือของไทย แต่ไม่มีชายหาด ที่ภูเก็ตมีเนินเขาใหญ่เพียงลูกเดียว แต่แทบจะไม่ถือว่าเป็นภูเขา ฉันจะหลีกเลี่ยงป่าตอง ถ้ามีรถจะเป็นการดี ที่จะหลีกเลี่ยงค่าหัวคิวของมาเฟียแท็กซี่ในท้องถิ่น คนอื่นๆได้กล่าวถึงพัทยาว่าราคาถูกกว่าภูเก็ต ซึ่งใช่อย่างแน่นอน แต่ชายหาดก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะมีสิ่งสกปรกและสิ่งปฏิกูลถูกทิ้งลงทะเล สาเหตุที่ฉันไม่ใช้ชีวิตเต็มเวลาในลอสแอนเจลิส เพราะฉันต้องการหนีช่วงฤดูหนาวของซีกโลกเหนือสัก 4-5 เดือน คอมเมนต์ต่อมา จอมเทียนเป็นที่เหมาะสำหรับการขี่จักรยานและเดินเล่นชายหาด มีอาหารต่างชาติ เบียร์สด และตลาด มีห้องซาวน่าคุณภาพดี ร้านนวดมากมาย สถานีขนส่งสำหรับสนามบิน ทั้งหมดอยู่ในระยะเดินถึง ตั้งแต่ร้านอาหารระดับหรูไปจนถึงเพิงขายอาหารริมทาง คอมเมนต์ต่อมาตอบสั้นๆว่าเวียดนาม ซึ่งมีคนตอบกลับว่า เวียดนามหนวกหูกว่าและมีการพัฒนาน้อยกว่าไทย ผู้คนที่นั่นไม่เพียงแต่ขี่มอเตอร์ไซค์บนทางเท้าเท่านั้น แต่พวกเขายังบีบแตรใส่คนเดินบนทางเท้าเพื่อไล่ให้พ้นทาง มากันที่คอมเมนต์สุดท้ายค่ะ ฉันอยู่ภูเก็ตมา 6 เดือนแล้ว และยังไม่พบปัญหาคุณภาพอากาศเลย ฉันทราบว่าหมอกควันอาจพัดเข้ามาจากอินโดนีเซียเป็นครั้งคราว แต่ก็น่าจะเป็นเพียงไม่กี่วันต่อปี ไม่มีอะไรในภูเก็ตที่ทำให้ฉันมีปัญหา ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับความคิดเห็นของคนต่างชาติกับคำถามที่ว่า ที่ไหนในประเทศไทยที่สะดวกสบายที่สุดสำหรับฝรั่งที่มาอยู่ในประเทศไทย ไม่ทราบว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ ถ้าชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันด้วยนะคะ และถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องนานาความคิดด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ